และเราไปพบกับรองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง Beauty วรัญชนาระดมเล็ก มาลัย มาลัยกะคาน มาลีทิพยาพรพรหมราช ชมพูอาทิตาพยัคฆ์ Charlotte Charlotte Austin. มารีมาสุภัทราเกี้ยงพร้อม รองอันดับ สี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง หนูดีออนปริยาเนเซอร์มามูดีรองอันดับสาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ทีน่าธนาวันเวกรองอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ไฮดี้อมันดา อแมนดา เจนเซนรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าวราหะ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและนี่เลยครับคืออีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง กับทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สิบ คนครับ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับให้กับเวทีการประกวด Miss Grand Thailand ของเรานะครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ครับเรามาร่วมพูดคุยนะครับกับน้องๆทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง กันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนนั้นรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ที่ถือได้ว่าไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เราจะเป็นรุ่นพี่กันแล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ๆ เลยค่ะ อย่างที่บอกไปว่าการที่บิวตี้เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งตำแหน่งในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตบิวตี้เลยนะคะอย่างที่บอกไปว่านอกจากที่เราจะได้ตำแหน่งรองอันดับ
ครับผม
ห้า แล้วเนี่ย สิ่งที่บอสยังมอบให้บิวตี้เนี่ยก็ยังแบบว่ายังมอบอีกหนึ่งอาชีพให้อีกด้วย นั่นก็คือเป็นแบบว่าคุณครูสอนเดินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบิวตี้รู้สึกว่าการที่บิวตี้ได้รับโอกาสเนี้ยบิวตี้ก็ดีใจ
ครับผม
แล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support กันตลอดมานะคะ ขอบคุณคะ
ครับผมต่อ่ไปครับมาลีนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 เออ จะพูดแล้วนะ ขอพูดก่อน ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ รู้แล้ว แล้วก็ ไม่คิดว่าจากคนหนึ่งที่ไม่เคยได้ ใช่ใช่ถูกต้อง ไม่เคยบนไม่เคยเดินบนเวทีนางงาม ไม่เคยรู้จักว่านางงามคืออะไรได้มาอยู่ตรงนี้ได้ ต้องขอขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณมีขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าในตัวมาลี <laughs> แล้วก็ทำให้เราได้มาอยู่จุดนี้ได้มาเจอ ครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และที่สำคัญเลย ขอขอบคุณคนที่ตะโกนทั้งหมดเลยอะค่ะ <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอมด้วยเลิศที่สุด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไปทางด้านนู้นกันบ้างนะครับมาลัยแหละครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็นหนึ่งในทีม Miss Grand Thailand ครับ
ต้อง บอกเลยว่าดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็คืออันดับแรกเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> รับรู้แล้วนะคะ <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ แล้วก็มามีทาริซาแล้วก็รุ่นพี่ Miss Grand Thailand นะคะ ก็คือด้วยด้วยความที่หนูเป็นเด็กที่สุดในกองประกวดเนาะอาพอมาเจอแล้วเราก็เห็นรุ่นพี่ใส่ชุดราตรีสวยๆกัน แล้วใกล้วัน final ค่ะ หนูเห็นรุ่นพี่มิสแกรนด์ทุกปี แล้วก็มาถ่ายวิดีโอกับพี่วัด มันทำให้หนูมีแรงบันดาลใจขึ้นมา ว่า เราก็อยากจะเป็นครอบครัวของเขา วันนี้ก็ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็ภูมิใจกับพี่ๆทุกคนว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว มันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาถึงจุดนี้ได้ก็พยายามมามากเหมือนกันนะคะ มาลัยก็เชื่อว่าพลังของคนรุ่นใหม่นะคะ มีมากมาย มาลัยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อะไรที่มีดีแสดงออกมาให้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ชมพูครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่า <laughs> อยากจะบอกว่า
เสียงเชียร์เยอะจริงนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็กว่าจะมีวันนี้ไม่ไม่ไม่ง่ายเลย ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ก็อยากจะเห็นป้ายละ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณขอบคุณโอกาสนะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณกองประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ที่ได้มอบโอกาสที่ดี แล้วก็มันเป็นของขวัญสุดพิเศษของชมพู ที่ชมพูรอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณชมพูครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาร์ลอตออสติน
ชาลอต
เรียกได้ว่าแต่ละคนเสียงกรี๊ดสุดยอดจริงนะครับ เชิญเลยครับชาร์ลอตครับ
เอ่อ เดี๋ยวขอพูดก่อนเดี๋ยวกรีดเดี๋ยวกรีดตอนสุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ ที่เลือกให้หนูเข้ามาเป็นครอบครัว Miss Grand Thailand นะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนว่าที่กำลังจะประกวดนะคะ ว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ตัวเต็งเหมือนที่ชาลอตเป็น แต่ก็แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้เยอะๆนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนเขารับรู้ได้ค่ะ แล้วก็มีหนึ่งคำที่หนูเคยพูดไว้ว่า ถ้าบอสเลือกหนูบอสจะไม่ผิดหวัง แล้ววันนี้หนูก็ทำให้บอสเห็นแล้วค่ะว่าบอสไม่ได้ผิดหวัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณชาลอตครับ ไปต่อกันที่มาริมาครับ
ก็สวัสดีค่ะมาริมานะคะ ขอเป็นตัวแทนแห่งความพยายาม หก ปีแล้วกันค่ะ พูดได้คำเดียวเลยว่าถ้าคุณเลือกแกรนไม่มีคำว่าผิดหวัง ใช่ ไม่มีความว่าผิดหวังจริง ๆ เพราะว่าเหมือนมาเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่แบบเราพยายามมานับ หก ปีกับเวทีเวทีเดียว แล้วเราก็ทำได้ มาเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็มีความพยายามเหมือนมา แล้วบางคนประกวดเวทีมากกว่ามา แต่ว่าเวที Miss Grand ให้โอกาสคุณค่ะ วันหนึ่งคุณอาจจะเป็น top สิบ top ห้า ในเวที Miss Grand Thailand ก็ได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ขอบคุณมาริมาครับ ไปต่อกันที่หนูดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูดีออฟรีในสมามูดี Miss Grand Sorry สับสับสับพระไว้พรอย่างหนักค่ะ ค่ะก็ไม่ต้องกรีดพี่ไม่จี๊ดขนาดนั้น
ก็อยากจะพูดนะคะในตัวแทเป็นตัวแทนของความพยายามเหมือนกันค่ะอ่าเป็นตัวเอ้ยไม่ใช่จะพูดตัวเต็งสู่มามืดจะบอกว่ามามืดสวดตัวเต็งนะคะ แล้วก็จะบอกว่า จะบอกว่าถ้าเรามีความตั้งใจ เรารู้สึกว่าเราอยากได้มันมากพอ การตื่นมาทุกวัน การทำมันทุกวันเนี่ยมันจะไม่ใช่สิ่งที่เหนื่อยเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์แล้วก็มามีเทเรซาแล้วก็รวมถึงรุ่นพี่ด้วยนะคะ ว่าไม่รู้ว่ามองเห็นอะไรในตัวหนูเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นการตื่นตีสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนางงามไก่ขันก็นั่นแหละค่ะ จะบอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครจริง ๆสำหรับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อยากบอกว่าสู้ๆมันเป็นไปได้แน่นอนค่ะ ถึงเราจะไม่ใช่ตัวเต็ง ถึงเราจะเป็นมามืดหรือเรายังไม่มีแสง แต่โทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่ดึงแสงเข้ามาให้เราได้ เพราะฉะนั้นความพยายามเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เรามาถึงจุดๆนี้ได้ ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ อยู่กับแกรนด์เพราะว่าแกรนด์คือ the one and only ค่ะ
สุดยอดครับสวัสดีครับไปต่อกันที่นะครับท่านต่อไปครับทีน่า
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์แม่เทเรซาแล้วก็องค์กรมิสแกรนด์นะคะที่ให้โอกาสใช่ค่ะทีน่าธนาวันเวกรองอันดับสอง Miss Grand Thailand ค่ะค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ รุ่นต่อไปที่จะมาเข้าประกวด ก็อยากให้ทำเต็มที่สู้ได้นะคะ สู้ไปเรื่อยๆท้อได้แต่อย่าถอย อยากจะบอกนะคะว่านี่ไม่ใช่มามืดเพราะนี่ตัวเต็งจ๋ามาตั้งแต่แรกเลยขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจ
ขอบคุณทีน่าครับไฮดี้ครับ
เพื่อนมากันขนาดนี้เราก็สักหน่อยนะคะอแมนดาอแมนดาเจนเซนรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ อยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์มามีเทเรซ่า พี่กบ พี่คิม ทีมภูเก็ตทุกคนนะคะ รวมถึงพี่ ๆ สื่อมวลชน แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยค่ะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ทำให้หนูมีวันนี้ได้นะคะ เพราะว่าบอกตามตรงว่าไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะมาไกลได้ขนาดนี้ แต่ว่าความพยายามมันไม่เคยทรยศใครจริงๆไฮดี้เองพยายามในทุกๆวันในการประกวดและมีความสุขมาก ๆ ที่จะได้เป็นตัวเองบนเวทีนี้ อยากจะบอกทุกคนที่กำลังจะประกวดนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ต่อให้เป็นเวทีแรกเราก็สามารถมาไกลได้ แล้วก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อยากให้ทุกคนไปถึงฝันเหมือนที่พวกเรามาถึงฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไฮดี้ครับและท้ายกันนี้ครับอิงฟ้าครับ
ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามคืออะไรนะคะ
หนูรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
ครับผม เสียงกรี๊ดดังจนลืมคำถามเลยนะครับครับผมเชิญอิงฟ้าเลยครับ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เหมือนกับว่าเรากลับมาเป็นผู้เข้าประกวดอีกครั้งหนึ่งเวลาที่ทุกครั้งที่ยืนบนเวที on stage ทีไรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนแบบตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณคนแรกเลยนะคะ ที่ถ้าไม่ได้คนนี้ก็อาจจะไม่ได้มายืนถึงตรงนี้นะคะ ก็คือพี่แอมนะคะ พี ดี กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ให้โอกาสฟ้าในวันนั้นนะคะ ได้มาเข้าในบ้านแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณหมามีเทเลซ่าแล้วก็รุ่นพี่มิสแกรนด์ทุกคนที่ให้คำแนะนำอย่างดีนะคะ <laughs> ยอมเสียงมากนะแล้วก็ เอ่ออยากจะบอกกับทุกคนนะคะที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์ในในปีถัดมาปีถัดไปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งแรกเลยที่อยากให้ทุกคนคิดก็คืออย่างที่น้องๆบอกว่า ไม่ต้องไปคิดเรื่องตัวเต็งหรือว่ามามืดหรือว่าอะไรทั้งสิ้น เอาเวลาทั้งหมดพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองว่าเรานี่แหละคือ Miss Grand สิ่งสำคัญ ที่มากกว่าคำพูดนั่นก็คือการกระทำ แล้วก็ ในระหว่างที่รอการประกวด เตรียมตัวให้พร้อมใช้มากที่สุดค่ะ ต้องเป็นนางงามที่พร้อมใช้ เพราะฟ้าเชื่อว่านางงามยุคนี้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรมากกว่าความงาม คุณต้องทำอะไรก็ได้ให้คน <laughs> โอเค คุณต้องทำอะไรก็ได้ ให้คนตกหลุมรักคุณให้ได้ ให้คนจำให้ได้วันเนี้ยคุณคือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับผมและนี่เลยครับคือความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง กับเวที Miss Grand Thailand ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สิบ คนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญน้องๆทั้ง สิบ คนนั่งพักผ่อนทางด้านล่างกันก่อนนะครับ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ เรียกได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับก็ได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ เรียกได้ว่าเรามีทั้งนะครับกำลังใจจากแฟนๆ ทุกคนนะครับที่มาร่วมส่งให้กับน้องๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนรวมถึงพวกเธอทั้ง สิบ คนกันด้วย